เหรียญกลมหลังครุฑหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือปี 19 ดูง่ายๆ ภายใน 1 นาทีครับ รุ่นนี้จะมีทั้งผิวรมดำและผิวรมน้ำตาล 1. จำใบหน้าหลวงปู่ให้แม่นๆ ถ้าจำไม่ได้ให้หารูปในอินเทอร์เน็ตชัดๆ เพื่อดูเทียบก่อนเช่า 2. ในซอกแขนหลวงปู่จะมีเหมือนตัว W 3. จะมีเม็ดผดคมๆ ขึ้นอยู่บริเวณจักแร้หลวงปู่ 4. บริเวณแขนจะมีเส้นแตกคมๆ ยาวขึ้นไปถึงยัน 5. บริเวณ 4 นาฬิกาจะมีเส้นแตกคมๆ ถึงปลายยัน 6. ถ้ามีขีดบนหอหีบแบบนี้จะถูกเรียกว่าบล็อกหอขีด สำหรับรุ่นนี้จะเป็นการตัดครึ่งแล้วฉีกขาด ด้านล่างจะเห็นเป็นผิวแบบมะระครับ พลิกมาด้านหลัง หูเหรียญจะต้องมีรอยปิ้นแบบธรรมชาติ และผิวรอบๆ จะต้องเรียบตึง ให้สังเกตตัวครุฑและปีกจะต้องมีความคมชัดและเป็นธรรมชาติ ฟอนต์ตัวหนังสือจะเป็นผดๆแต่มีความคมชัดมาก และสุดท้ายนะครับ อย่าลืมดูเบสิกพระเหรียญ กระแสปั๊มวิ่ง